ค่ะ
อ่ะคุณพี่น้อยถึงแล้วดูขวดน้ำ
ที่เราอยู่นี้นะคะ เป็นวัดบ้านเด่นนะคะ ข้างในนี่น่าจะเป็นหลวงปู่นะคะ หลวงปู่เทืองที่เขาเรียกนะคะ เป็นผู้สร้างวัดนี้นะคะ เป็นผู้สร้างวัดบ้านเด่นนะคะ ท่านสร้างเป็นรูปปั้นเป็นอนุสาวรีย์ไว้ที่นี่นะคะ เพื่อให้คนที่มาเยี่ยมชมเนี่ยได้ทราบว่า หลวงปู่เทืองนะ เราขอเรียกว่าหลวงปู่เทืองเรียกง่าย ๆนะคะ ใครก็จะมาชมที่วัดนี้กันนะคะ วัดบ้านเด่นนะคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทำไมล่ะคะ จะได้มีคู่กันนะคะ
ไม่ถ่ายกับน้องๆหน่อยตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้ก่อน วัดบ้านเด่นค่ะ สวยงามมาก
ไปยังเคยไปไหมไปข้างหลัง
เนี่ยเราเข้าไปทำบุญกันตรงนั้นสวยนะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะทำไปข้างหลังก่อน
นะเดี๋ยวนี่ไงเราอ้อมไปตรงนี้เก็บเก็บโซนให้หมด
แอบถ่าย
พระอาจารย์นะคะ
อลังการนะ
ใช่ เดี๋ยวเดินไปข้างหลัง เราเก็บตรงนี้ให้หมด เชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าเป็นเจ้าภาพปิดทองนะคะ พระเจ้าตนหลวงตาคำและพระพุทธรูปอัฏฐารสในพระวิหารหลวงนะคะ เป็นวิหารหลวง เริ่มปิดทองตั้งแต่นี้เดือนพฤษภาคมพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดนะคะ ยาวไปถึงพฤษภาหกสิบเจ็ดเลยค่ะป้ายเขาบอกนะคะ ใครก็มาที่นี่ได้บุญด้วย แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ นี่นี่วัดบ้านเด่นนะคะ เราก็มาซื้อเป็นเหมือนการทำบุญนะคะ เพื่อติด
อ้าวไป
เขาเรียกเชือกนี่เขาเรียกอะไรคะคุณอา
ตุงพระป่าตุงลอยฟ้า
อ๋อแปดตุงลอยคว้านะคะ เนี่ยค่ะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วเราก็มีเขียนชื่อข้างบนไว้นะคะ แล้วเราก็เอาไปผูกนะคะ
ทำบุญสร้างพระวิหาร
ค่ะ อ๋อ คุณลุงบอกว่าเอาไปสร้างพระวิหารนะคะ เงินที่ทุกคนได้มาช่วยนะคะ จะได้วัดสวยๆอยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ต้องมาเขียนชื่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป ไปผูกที่เชือกนะคะ เป็นตุงนะคะ ขึ้นไปทำบุญพระวิหารข้างบนนู่นนะคะ อันนี้คือตุงนะคะ ตุงที่เราร่วมบริจาคเพื่อสร้างวิหารให้กับวัดบ้านเด่นนะคะ เขาก็จะชักลอกขึ้นไปไว้ข้างบนนู่นค่ะ แล้วเขาก็จะเอาเงินส่วนนี้มาทำนุบำรุงวัดนะคะ ให้ดูแลสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้มา เห็นความงามของพุทธศิลป์นะคะ ที่นี่นะคะ ซึ่งมีความโดดเด่นและสวยงามมาก ซึ่งที่นี่มีชาวต่างชาตินะคะ เยอะมากนะคะ ที่นี่ได้มาชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมของไทยที่วัดบ้านเด่นนี้นะคะ คนเยอะนะคะวันนี้ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือวัดบ้านเด่นนะคะ อำเภอแม่แตงจังหวัด เชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังนี้เขาก็สร้างไว้สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายกันนะคะ ที่เห็นนี่คือช้างเอราวัณนะคะ เป็นช้างเอราวัณค่ะ ที่นี่จะมีอยู่สองตัวนะคะ มีสามเสียนค่ะ ช้างเอราวัณ เขาบอกว่าเป็นพาหนะของพระอินทร์นะคะ ช้างเอราวัณ ช้างเอราวัณนะคะ แต่ละตัวเนี่ยจะมีชื่อของของตัวเองนะคะ อย่างเช่นตัวนี้พญาช้าง คีรีเมตไตดายุนะคะ องค์องค์นี้นะคะ องค์ที่หนึ่งมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ช้างเป็นพาหนะของพระอินทร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวกลางนี่เป็นพญาช้างเอราวัณนะคะ จะตัวใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะเป็น number one เป็นพาหนะของพระอินทร์นะคะ ส่วนอีกตนหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ คือพญาเอกทันค่ะ มีชื่อนะคะ ช้างแต่ละตัวนี้มีชื่อของตัวเองนะคะ ที่วัดบ้านเด่นค่ะ โอ้พญานาคนี่สวยมาก เขาทำเหมือนไม้เลยอ่ะ แต่ไม่ใช่ไม้นะ พี่เต้ยหันหน้ามา อ่าไปเกาะโยงพญานาคหน่อย อ่า สวยงามนะคะ พญานาคจะมีสองตนนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อ ปัญญาศาสดาปัญญาศรีวิจัยนะคะ วิหารนี้นะคะ สวยสวยมาก ไปค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหลังกันนะคะ รู้สึกแม่หกร่วง เดิน เราก็เดินวนๆกันนะคะ ข้างหลังจะสวยมาก เมื่อก่อนมายังยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นพระธาตุ ตอนนั้นมาก็ยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ วัดบ้านเด่นนะคะ สวยงามจริงๆเลย สร้างเสร็จแล้วด้วยนะคะ
มันไม่เท่ากัน ขั้นบันได
สวยงามนะคะ ที่นี่คือวัดบ้านเด่นนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ไปสักพักแล้วนะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้คือพญานกหัสดิงนะคะ สิงกุตระพัฒนโกวิทนะคะ
เป็น
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะขอขอยุ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ สวยงามมากค่ะ ข้างบนนี่น่าจะเป็นหลวงปู่เทืองนะคะ เราขอเรียกครูบาเจ้าว่าหลวงปู่เทืองค่ะ อันนี้ก็เป็นนกหัสลิงนะคะ หัสลิงสิงหไกรราชนะคะ ตัวนี้นะคะ นกหัสลิงจะมีเขาอะค่ะ มีเขาอ่ะมีเขาแล้วก็ มีเขี้ยวงาออกมาสี่งานะคะ อันนี้ชื่อเขา อันนี้ตัวเขา ตัวเขาจะเป็นนกนะคะ นกหัสดินนะคะ เป็นนกในหิมพานต์นะคะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ ข้างบนก็จะเป็นนกยุงนะคะ แล้วก็เป็นพระเจดีย์สีดำๆข้างบนนะคะ สวยงามมาก ดูเหมือนบรรยากาศเหมือนฝนแบบจะตกนะพี่นะ เราเดินไปก่อนไหม
ไป
เราเดิน
เดี๋ยวฝนก็จะตกด้วย
มาเดินตามกันดีกว่าไป
ฝนจะตกด้วยนะ
นะมันบรรยากาศ
หมดเวลาแล้วด้วยไม่หมด
ไป
โอ้โหเรายักษ์นะดูนั่ง
เวลาแล้ว สวย สวยเสียงลมเย็น
นี่อันนี้ด้านหลังนะเป็นยักษ์โอ้ยเสียงกังสดาลหรือระฆังนะ
เสียงลมเย็นมาก
โอ้ยวิหารโบสถ์สวยมาก
ลมเย็นมาก เสียงลมเย็นมาก
ใช่ค่ะ
ใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะสร้างได้นะคุณยุทธ
เนาะ ก็เหมือนกับได้เงินมาซ่อมแซมซ่อมแซมไปเรื่อยอะค่ะ วัดบ้านเด่น
ต้อง ต้องทำไปด้วยซ่อมไปด้วย
ก็เนี่ยเงินเราก็ทำบุญไปแล้วนี่
ใช่ค่ะ ใช่เราก็มีส่วนหนึ่งเล็กน้อยที่นี่
ทำบุญเล็กน้อยก็ช่วยเล็กน้อยก็คนละเล็กคนละน้อยอะแหละมันต้องคนละเล็กคนละน้อย
ใช่ สร้างวัดน่ะใช่ เพื่อให้แบบคนหลังๆได้เข้ามาเที่ยวแล้วได้เหมือนเดิมอะเนาะ ต้องใช้งบประมาณเงินเยอะมากที่นี่
เยอะเยอะทั้งซ่อม
เดี๋ยวสต็อปนะ
ทั้ง
เราเดิน เพราะว่ามันมันใหญ่อะ
เออใหญ่มาก
จะได้เก็บองค์ประกอบข้างหลังได้หมด เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ที่นี่สวยงามมาก
เที่ยวที่สุดท้ายแล้วจะขึ้น
ค่ะ ใช่
รถทัวร์แล้วกลับ
วันนี้เป็นเที่ยววันสุดท้ายนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ซึ่งเป็นวันจันทร์นะคะ พศหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ จะต้องกลับไปทำงาน แล้วก็มาเห็นความสวยงามของวัดแล้ว เราก็จะมีพลังงานที่กลับไปทำงานทำหน้าที่กันได้ดีขึ้นนะคะ ได้ความสิริมงคลกลับไปนะคะ วัดบ้านเด่นนะคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใครเห็นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ถึงไม่ได้มาเที่ยวก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะ ที่วัดบ้านเด่นค่ะ